สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ จะพามาทานก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะครับ แต่ไม่ได้ทานเองหรอกนะครับ ซื้อมาจากหลังโรงเรียนอำนาจเจริญนะครับ เป็นก๋วยจั๊บที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับที่นี่ เป็นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะครับ ที่ปรุงก็ง่ายๆครับ ตั้งเตาเลย ร้อนก็เทลงไปเลยนะครับ ก็มีเส้นก๋วยจั๊บนะครับ ก็มีเครื่องในหมูนะครับ มีไข่ด้วยนะครับ ตั้งน้ำร้อนๆครับ จะติดหน่อยครับ แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับในการต้ม ที่ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ นี่เป็นน้ำส้มนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเขาเนาะ ใส่พริกผงด้วยนะครับ แล้วแต่เราชอบว่าชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับ มีน้ำตาลมาให้ด้วย แต่ลุงไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่นะครับ ใส่ได้นิดนึง ก็เสร็จในการปรุงด้วย แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวไปด้วยนะครับ มะนาวสดๆจากต้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ